ไอเดโมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แคนดาจีนันนเกมเมอร์ผมแคนดัสมานะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom กับ collab พิเศษนะครับผมกับ Witcher X Cookie Run Kingdom นะครับผมก็คือการเปิด สอง ตัวคุกกี้ใหม่นั่นเอง ซึ่งตอนแรกนะครับผมจาก part ที่แล้วที่ผมบอกว่า เออ คงจะไม่ทำหรอกเนาะเพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรอะแต่ก็คือมี collab นี้มานะครับผมซึ่งผมก็ได้สองตัวนี้มาแล้วนั่นก็คือคุกกี้แม่มดตัวหนึ่ง เรื่องชื่อผมจำไม่ได้นะขออภัย
I'm not afraid. It's the wizard who should be afraid.
อ่าส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคุกกี้ที่เป็นเจ้าหญิงอยู่นี่
There is good in all of us.
อ่าเรามาดูกันนะว่าชื่อเขาชื่ออะไรนะ <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้นะบอกตรงๆ ชื่อของเขาคือ
I'm through with playing by the rules of someone else's game.
คุกกี้เอลฟา บานะครับผม
Toss toss.
กับคุกกี้กรินดานะครับผม ซึ่งนี่ก็คือ collab ใหม่ ซึ่งใครที่อยากเก็บสะสมต้องเล่นช่วงนี้เท่านั้นนะครับผม ไม่งั้นไม่มีแล้วนะ เหมือนวง บี ที เอส นะครับผม บี ที เอส ก็คือมาแค่ช่วงเดียวนี่อย่างที่ผมมี แล้วก็ไม่มาอีกเลยนะ <laughs> โอเค อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม แต่วันนี้ไหนๆเรามาเราจะมาแนะนำแค่นี้ก็ไม่ได้ปะก็จะมีการสุ่มพิเศษสุ่มคุกกี้นะครับผม แต่อันนี้ต้องทำอีเวนต์เนาะ ซึ่งมันไม่มันอยู่แล้ว สุ่มแค่นี้มันไม่มัน ก็เลยตอนแรกผมคิดว่าคงจะไม่สุ่มหรอกคุกกี้รสแชช็อกโก้นะครับผม แต่ว่าแม่มันมันมาถึงขนาดนี้แล้วมันก็ต้องสุ่มกันหน่อยนะคุกกี้แชช็อกโก้อ่ะอ่า แล้วผมยังไม่ได้เคยสุ่มด้วย ก็วันนี้นะครับผมเรามาดูกันก่อนเรามีกันที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบห้าเพชรนะครับผม ตอนแรกผมไม่คิดจะทำนะบอกตามตรงแต่ว่าไหนๆ collab พิเศษขนาดนี้ก็เปิดหน่อยแล้วกัน เอาละครับผมนั้นก็เอาก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีเสียงพากย์หรือหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผม นั้นเราลองมาเปิดกัน แล้วมาดูว่าคุกกี้จะเป็นยังไงนะครับผม
เริ่มการแข่งขัน
อืม เหมือนหนึ่งสองตัวในหนึ่งเดียวนะ
เรามาเล่นหมากรุกกันดีไหม
อืม ก็คือเหมือนเป็นอารมณ์แบบคุกกี้คู่แฝดนั่นแหละ โอเค นี่ก็คือคุกกี้เชสช็อกโก้นะครับผม ส่วนชื่อนักพากย์เนี่ย ถ้าตอนตัดต่อผมหาทันผมจะแปะไว้ให้นะครับผม โอเค อืม เป็นตัวเล็กๆนั่นแหละ แต่ว่าคงไม่ได้ใช้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวลองดูกันดีกว่านะครับผมว่าผมจะเปิดถึงห้าดาวรุงไหม มาลองดูกัน หนึ่ง สอง สาม ไป ตัวไรหนอ โอ้เบาเบาเบา โย่ตัวอะไรนะ รอบนี้คือตัว ตัวทองไม่ค่อยมาเลยอะตัวแบบ cutscene อืมไม่คุ้นเลย ลิลลี่เห็นภูเขาอ่ะ อ๋อไม่ใช่นักดนตรี โอ้ไม่เจอนานมาก เอาเว้ยขาหน้าตู้หน่อยเว้ย อ่าไม่ใช่อีก อันนี้น่าจะหมาล่านะครับผม ใช่ไหมหมาล่าไหม อ่าใช่ โอเคครับทุกคนเหมือนตะกี้นี้ผมเห็นแวบๆเราน่าจะได้ครบสองร้อยแล้วนะถ้าจะไม่ผิดมันเศษมันใช้แค่สองร้อยใช่ปะ
ท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืดใจดีจะตาย
โอเค ก็เดี๋ยวเราลองมาอัปเกรดกันเลยนะครับผมกับการเลื่อนระดับคุกกี้หนึ่งดาว
เป็นไง เท่ใช่ไหมล่ะ
เป็นไงเท่ใช่ไหมล่ะ แม่เสียงมันกระตุกนิดนึงนะครับผมขออภัยครับ ต่อไปสองดาว
แกร่งขึ้นมากเลย
แก่งขึ้นเชียว ต่อไปสามดาว
นี่คือความสุขหรือเปล่านะ
นี่คือความสุขหรือเปล่านะ ต่อไปครับสี่ดาว
ถ้าแรงเยอะขึ้นจนทำกระดานพังจะทำยังไงดีล่ะ
ถ้าแรงเยอะขึ้นจนทำกระดานพังจะทำยังไงดีล่ะ ต่อไปห้าดาวครับผมโอ้ขาด โอเคทุกคนผมนับผิดเองขออภัย มันต้องสองร้อยเจ็ดสิบนั้นผมขอหาเพิ่มต่ออีกนิดนึงหนึ่งสองสาม โอเคครับผมไปหามาเพิ่มเรียบร้อยแล้วพอดีสมองเลื่อนๆนิดหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยต่อไปอัปเกรดห้าดาว
ไปเล่นหมากรุกสักร้อยรอบกันเถอะ
ไปเล่นหมากรุกสักร้อยรอบกัน โอเคเรื่องนี้ก็คือพลังห้าดาวนะครับผมโอ้ได้ปลุกพลังมาอีกนิดนึงแต่เดี๋ยวขอไปเก็บก่อนนะครับผม ตอนนี้จากหนึ่งล้านหนึ่งแสนเราเหลืออยู่หนึ่งล้านกับหกหมื่นถือว่า หายไปประมาณแสนหนึ่งค่อนข้างยังโอเคอยู่นะครับผม โอเคต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดู อ่า เปิดต่อกันดีกว่านะครับผมว่า ถึงเนี่ยถึง ถึงห้าดาวลุงเนี่ยจะใช้เท่าไหร่นะครับผมโอเคอย่ามัวรอช้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเค ตัวอะไรเนี่ย กัปตันคาเวียร์เหรอ อ่า กัปตันคาเวียร์จริงด้วย รอบนี้มาเยอะแฮะ มาป่าปะ อ่าใช่ โอ้ อันนี้เกี่ยวเหรอ อันนี้น่าจะเป็นกีตาร์นะ ไม่ก็ ชิลลี่ป๊อปอะที่ถือปืน อ่าเยลลี่ทวิสนะครับผม อ่า มาแล้ว กว่าจะได้เจอ มา มาอีกสักทีลูก ไม่ใช่แฮะอันนี้ อันนี้น่าจะสืบ โอเคครับ เหมือนจะเต็ม สองร้อยเรียบร้อยรอบนี้ไม่พลาด ถ้าจะไม่ผิด สองร้อย แน่นอน เรามาดูกันดีกว่าว่าอัปเกรดสายรุ้งเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม
เลื่อนขั้น
โอเค เรามาลองปลุกพลังตามคำว่าของเขาดีกว่านะครับผมหนึ่งดาว
นึกวิธีขึ้นมาได้เยอะเลย
นึกวิธีขึ้นมาได้เพียบเลย ต่อไปปลุกพลังสองดาว
น่าจะไม่แพ้ใครแน่นอน
น่าจะไม่แพ้ใครชัวร์ ต่อไปครับปลุกพลังสามดาว
แกร่งขึ้นมากจริงๆ
เก่งขึ้นสุดๆเลย ต่อไปครับปลุกพลังสี่ดาว
เห็นชัดเกินจริงๆ
เห็นชัดเกิน ต่อไปปลุกพลังสุดท้ายครับห้าดาว ใส่ลุงกูจะพอไหมเนี่ย <laughs> มับ
รุกรุกฆาต
รุกรุกคาด โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบเลย ผมขออนุญาตไม่อัปเกรดนะ เพราะผมคิดว่าไม่รู้สิส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าใช้นะครับผม
มากกว่าการต่อสู้นะ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า skill เขาเป็นอย่างไรนะครับ มา ดูที่ตีธรรมดากันเลย อืม เป็นเป้าหมายเดี่ยวนะ damage ก็ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูทำ damage ได้เร็วหรืออะไรขนาดนั้นนะ จาก default ของตัวจากค่า stat พื้นฐานของตัวนะครับผม ค่อนข้างช้าเลย ต้องบอกว่าค่อนข้างช้าเลย กับตัวนี้นะครับผม อ่าลอง skill กัน อืม ไม่เท่าไหร่ มีพรแห่งเรือเพิ่มขึ้นมานะ ผมขออ่านแวบๆนิดนึง อืม อ๋อ ก็คือการใช้ skill แต่ละแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็น เอ่อหมากของแต่ละตัวนะ จากตะกี้นี้น่าจะเป็นเรือส่วนอันล่าสุดก็คือพร อันนี้เรือ อ๋อคือคือสีขาวเป็นเรือส่วนสีดำน่าจะบีชอปปะ ผมเห็นไม่ชัดนะ สีขาวเรือคือเดินตรง ส่วนบิชอปคือกระแทกลงมาเหรอ
รุกฆาต
ทีเงี้ยมันออก skill ช้าเนี่ย เห็นว่ามันไม่โดนเลยดิปัญหา มันเป็นตัวตีแนวหลังนะ แต่มันตียากอยู่นะตรงๆ อืม อืม แล้วก็มีสองตัวปะ อืม
รุกฆาต
อ่ะ เดี๋ยวเรากลับหน้าหลักกันก่อน ส่วนตัวตัวผมนั้นมองว่ายังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ใคร ใครชอบขอโทษด้วย ด้วยความที่ว่ามัน
จะโจมตีด้วยบิชอปนะ
มันดี
คุกกี้เชสแบล็ก
มันดีแล้วล่ะ แต่ว่าข้อเสียของมันมีนิดนึงคือมันโจมตีด้วยเรือกับบิชอปนะ ด้วย ด้วยธีมของมันเป็นหนักลุกอะ อาจจะมีการสุ่มที่หลากหลาย อาจจะเป็นพรบิชอป ม้าอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เอฟเฟกต์ที่หลากหลายมากกว่า แบบนั้นน่าจะดีกว่า แต่ว่าก็เข้าใจแหละครับ มันเป็นตัวแบบ epic เนาะ โอเค เรามาดูตรงอื่นกัน มีตัวไหนน่าอัพอีกโนเอลนะครับผม
คุกกี้ทุกตัวมีสิทธิ์ได้รับการให้อภัย
โอเค
เราเห็นร่างที่สมบูรณ์ของท่านเทวทูต
โดเอลอัพเรียบร้อยต่อไป
หน้าที่ของข้าคือการปกป้องต้นแห่งผนึก
ราชาพืชยังแค่ห้าดาวเอง
ข้าจะคอยปกป้องจนกว่าชีวิตจะหาไม่
มานานมากเลยเนี่ย อ๋อ ปลุกพลังได้แล้ว อ่ะ ขอหน่อย รู้สึกรอบ แต่รู้สึกรอบนี้ตอนเราเปิดเชดแบ็กนี่เราได้
ข้าหวังอยู่เพียงสิ่งเดียว
ระดับ สูงขึ้นมาเยอะนะครับผม
ซึ่งก็คือโลกที่ทุกตัวอยู่กันได้อย่างสงบสุข
การต่อสู้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีสำหรับฉัน
ก็คืออัพได้หลายตัวเลย
ในฐานะตัวแทนสาธารณรัฐ นี่นะเป็นความรับผิดชอบที่หนักอึ้งกว่าครั้งไหนๆ
ต่อไป
บนท้องฟ้ายามค่ำคืน
สตาร์ดัสก็ได้
คงมีกลุ่มดาวหงส์น้ำตาลอยู่ที่ไหนสักแห่งสินะ ในบรรดาดวงดาวมากมายเหลือคณานับ อาจมีสักดวงที่กำลังเรียกฉันอยู่
ต่อไป
โควิลเลียไม่ได้อ่อนแอ แค่ขอพักแป๊บหนึ่ง ความเผ็ดร้อนลงมาจุติเป็นฉันนี่ละ
โอเค ต่อไปครับ
เตรียมจะเผาให้วอดอยู่ทุกเวลา
พูดอัคคีก็ได้อีก คือรอบนี้ขอบอกว่าได้ได้เศษระดับสูงมาเยอะมาก
ไม่ว่าอะไรฉันก็เผาให้วอดได้ทั้งนั้นแหละ
ค่อนข้าง ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ อันนี้เอาตรงๆ
เงาแห่งความตายจะเข้าปกคลุม ไม่มีความเมตตาอยู่เบื้องหน้าความตาย
อืม สวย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 
จงตื่นรู้จะได้มองเห็น หากรู้ซึ้งถึงความว่างเปล่า ก็จะบรรลุถึงความเป็นอิสระได้
โอ้ยแม่แป้งสี่ดาวแล้วแม่แป้งอีกทีเดียวห้าดาวครบแล้ว
เพื่อการจากลาที่ไม่มีคำว่าเสียดายทีหลัง
ต่อไป อู้
เป็นช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้า กับอดีตและปัจจุบันสินะ
โอ้เซนลิลลี่มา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 ถึงดาวลุงแล้วครับ
ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทุกตัวเสมอ
อันนี้ปลูกประสังสองดาวได้เยี่ยม
ความรู้สึกอบอุ่นแบบนี้ ทำให้นึกถึงแกะสายไหมขึ้นมาเลย
ข้าไร้เทียมทานเพราะพลังของมังกร
ต่อไป ดาโกโก้ ดาโกโก้ก็เอาเวใกล้ครบแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
ข้าจะเผชิญหน้าในทุกการต่อสู้โดยที่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
อ๋อนี่ครบแล้วปะ
เพราะข้าเชื่อในตัวข้าเอง
อ๋อดาโกโก้ขาดอีกขาดอีกหน่อยนึงขาดอีกทีนึงขาดอีกทีนึงขาดอีกนึงทีนึงครบแล้ว โอเคครับนี่ก็คือได้ได้ลุงมาเยอะมากนะ ถือว่าโอเคเลยเอาละมาดูสรุปกันดีกว่า สรุปนะครับโอ้โอ้ของใครตึมของใครตึม สรุปนะครับจากหนึ่งล้านหนึ่งแสนเราเหลือเก้าแสนสองหมื่นนะครับเอ้ย สองพัน นะครับผมก็ใช้ไปประมาณ สองแสน นิดๆก็ถือว่าเป็น เอาการเอาเลิกเอาใช้ที่ดีนะครับผมถ้าใครที่เพิ่งมาเริ่มเล่นแรกๆเพราะว่าแพท แพทวิสเนี่ยก็ เอาได้ครับตัวเชนแต่ว่าสำหรับผมผมคงจะ ไม่ได้ซื้อเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็มาเปิดให้ทุกคนสนุกสนุกกันไหนๆมันก็ครบหนึ่งล้านเพจแล้วเนาะ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Cookie Run Kingdom ในวันนี้ชอบกันไหมครับถ้าชอบกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อยากบอกอยากคุยอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมแคนดาสมะและเหล่าคุกกี้แม่มดใน collab และคุกกี้เชนนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะ